ตอนวิ่งมานึกว่า รถแห่นะครับ คือทำทรงรถแห่เลย แต่ มีถังน้ำอะ ถังน้ำ มีแอร์ด้วย มีระบบ เปิดน้ำครับ ใช่รถแห่เหรอวะเนี่ย ครับ เป็นรถสุขานะครับ เราวิ่งมานึกว่าเป็นรถแห่ คือทรงรถแห่เลย นะครับ มองยังไงก็รถแห่ครับ คือ ตัวทางรถแห่เลยอะว่าง่ายๆอันนี้เป็นด้านฝั่งนี้เป็นด้านหลัง เนี่ยครับ เป็นรถ ห้องน้ำนะครับรถสุขาเคลื่อนที่ เห็นตอนวิ่งมานึกว่า เป็นรถแห่นะครับ น่าจะทำจากองค์ประกอบรถแห่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ รถแห่สุขา ว่ารถสุขานั่นเองครับ เข้าไปดูข้างใน